แนวให้ผมนิดนึงคือถ้าสมมุติว่าทีม B ไม่ไหว ทีม B ยกแล้วไม่ไหวขอสะกิดขอทีม A ช่วยจะทำยังไงหรือทีม A ไม่ไหวจะสะกิดทีม B ช่วยจะเป็นสัญญาณยังไงหรือพูดเลยระหว่างเดิน
ในฐานะเป็นเรียกว่าทีม organize เนาะของงานพ่อครู
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ครั้งนี้ค่ะมีการจัดระบบหรือวางทีมงานให้น้องๆเขาทำงานกันยังไงคะเพราะตอนนี้น้องๆทีมสื่อบุญนิยมทีวีก็เข้ามากันหลายๆคนอยู่จากหลายๆที่นะแล้วเข้ามาร่วมพี่บุญจัดให้น้องเข้าสู่ระบบยังไงบ้าง
ต้องบอกว่า ประเด็นของทีมสื่อของอโศกมีมาตั้งนานก่อนที่จะเปิดทีวี FMTV
อืม
ซึ่งผมว่ามีร่วมกี่ปีแล้วอะตั้งแต่ปี35ใช่ไหมพฤษภาธมิฬนี่35ป่ะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อยู่แถวๆนั้นมันก็อีก35 36 37เนี่ยแถวๆเนี้ยสื่ออโศกก็มีมาตลอดอยู่แล้ว
อืม
แล้วพอมันมีมาแต่ก่อนมีแค่คนสองคนมีอาศิริอากมลแล้วก็ต่อยอดเป็นพวกผมที่ไปช่วยหัดวิดีโอท่านสมณะหินกันก็สอนมาทำให้มันค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับหัดกันมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แต่พอมันด้วยอายุที่พ่อท่านทำทีวีมาด้วยมันก็รวมแบบหลายเจน
อืม
งานนี้เป็นงานที่ทุกคนมาจากทุกๆเจน มารวมกันอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าถามผมรู้สึกว่า มันเป็นงานเพื่อพ่อครูครั้งสุดท้าย มันก็เลยไม่มีเงื่อนไขที่จะไม่มา
ค่ะ
ทุกๆคนมาโดยที่ให้ทำอะไรทำครับ มันเป็นจิตอาสาโดยที่แบบเป็นพลังที่ผมก็ไม่เคยเจอมาก่อน
อืม อืม
ในชีวิตปกติมางานพ่อท่านก็จะมีแบบ น้องคนนั้นจะไปนู่นนี่นั่นจะไม่ค่อยอยู่แต่คราวนี้คือทุกคนอยู่เป็นหมู่มวลหมดเลย
ค่ะ อืม แล้วพอจัดครั้งนี้ได้จัดออกแบบให้น้องทำงานกันยังไงไหมคะอย่างในระบบที่ตั้งแต่การ
อ๋ออันนี้คือเป็นวิธีที่
เคลื่อนมาเนี่ย อืม
เรากระจายงานโดยการขึ้นผังรูทว่าอีเวนต์มันจะเป็นประมาณไหนบ้าง
อืม
เพื่อที่จะให้ภาพรวมทั้งหมดเห็นตรงกันแล้วก็น้องๆก็จะเอาชิ้นเนี้ยไปทำงานต่อในแต่ละแผนก ซึ่งมันเป็นการทำงานแบบเป็นเขาเรียกเป็นปกติหรือ
อืม
professional เขาทำกันอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
นะครับจะเป็นรูทแล้วก็แบ่งงานกัน
ค่ะ
จะไม่มีใครมานั่งแบกว่าฉันแหละฉันแหละไม่มี
อืมก็แบ่งกันเป็น
ครับ ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ <chuckles>
ค่ะค่ะ ก็ เป็นแผนกแผนกไปเลยใช่ไหมคะน้องๆก็จะรู้ว่าจะต้อง
ใช่ครับแผนกตามที่เขาถนัดเลยเพราะผมรู้สึกว่า มันเต็มองค์พอดี
อืม
ก็เหมือนของผม มาช่วยเรื่องการวาง blocking
ค่ะ
ก็มีน้องนาฏมาช่วยเรื่องการจัดการต่อ บริหารต่อไปมีพี่เบิ้ลเข้ามามีพี่มดเข้ามามันกลายเป็นกระจายกันออกแล้วมีพี่หมูมา support มีอาป๊อกมา support มันเต็มองค์รวมพอดีแสงสีเสียงครบพอดีซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่าแม้แต่ปุ๊กเองอ่ะก็แข็งแรงแล้วก็มีน้องๆซึ่งมันเต็มองค์มาก
ค่ะ
และสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือ เขาเรียกอะไรอะกลัวที่สุดคือด้วยความที่เราเป็นวัยวุฒิเนาะเราเป็นเด็กแล้วเราจะไป พูดหรือบอกผู้ใหญ่หรือบอกสมณะบางครั้งเราก็รู้สึกว่าไม่กล้า แต่ตอนนี้พอเราร้องขอแค่นิดหน่อยท่านเต็มใจมากมันทำให้เรารู้สึกว่า เออมันไม่มีเงื่อนไขมันไม่เจองานแบบนี้บ่อยๆแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
แต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ทำเพื่อพ่อครูนะแต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของชาวอโศกหรอกผมว่าชาวอโศกจะอยู่ได้ด้วยสิ่งนี้
ค่ะ อืม
ด้วยสิ่งนี้เขาเรียกว่า ไม่ได้มีอัตตามานะแต่รู้ว่าหัวโขนของแต่ละคนมีอะไรแล้วก็เกื้อหนุนกัน
อืม
แขนมันจะเอื้อกันมากขึ้น
ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมสื่อที่เป็นเรียกว่าเป็นที่พ่อครูเคยเรียกว่าเป็นอาวุธหลักของพ่อครูใช่ไหม
จะถือว่าเป็น คือถ้าทีมสื่อมันจะเรียกว่าเป็นอาวุธหลักได้แต่ทีมสื่อต้องเข้าใจในสิ่งที่พ่อท่านสอนด้วยซึ่งมันเป็นการเรียนรู้ไปในตัวในขณะที่ทำงาน
อืม อืม
เช่นแต่ก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าใจ ในเชิงลึกหรอกว่าเพลงพ่อท่านเป็นยังไงแต่เพลงพ่อท่านพอเข้าไปตีความจริงๆแล้วมันคือคำสอนเพราะงั้นน่ะน้องๆที่เข้ามาไม่ใช่แค่ ถ่ายทอดออกไปแต่เขาต้องเล่าเรื่องได้เล่าเรื่องของสิ่งที่พ่อท่านกำลังบอกกำลังสอนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ในอนาคตต่อไปจะเป็นหนังหรือเป็นอะไรผมเชื่อว่ามันจะมีสิ่งนี้อยู่ คือมันอาจจะตีเป็นภาษาไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ทีมสื่อทุกๆคนรู้ว่ามันคืออะไร ความสุขที่แท้จริงง่ายๆเลยมันคืออะไรเพราะสุดท้ายอะ
ค่ะ
พอเขาออกไปเจอกับภาษาข้างนอก การกลับมาที่พ่อท่านก็จะรู้เลยว่า รอบถึงอะ
อืม
ผมใช้คำว่า เมื่อไหร่ที่วุฒิภาวะถึงน่ะ เขาจะเข้าใจทันที และเขาก็จะมีสื่อในแบบของพ่อท่านไปเองโดยปริยาย
ค่ะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ตรงนี้
ถ้าถามผมว่า เป็นครั้งแรก ที่ผมรู้สึกว่าการมาอโศกครั้งเนี้ยได้เชื่อมทุกส่วนจริงๆครั้งแรกในชีวิต แล้วปกติผมเข้ามาผมก็จะ รับเฉพาะงานแล้วก็จบไปงานตัวเองแต่ครั้งเนี้ย มันเหมือนเราทน เขาเรียกว่าอะไรอะ ทนที่จะอยู่นิ่งเฉยเหมือนเดิมไม่ได้ <chuckles> เราก็ต้องขอทำหน่อยครับขอทำหน่อยครับขอทำหน่อยครับ เอาภาระโดยที่เราผมเป็นคนขี้เกียจนะ
ค่ะ
ตรงๆผมเป็นคนไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนเยอะ
ค่ะ
แต่พอถึงจังหวะและโอกาสแบบเนี้ยมันไม่ได้ มันเหมือนกับอัตตา ไอ้ตัวตนมันค่อยๆมันต้องหายไป
มันเริ่มหายไป
ผมเชื่อว่าอโศกเป็นอย่างนั้นต่อไปอโศกคำว่าตัวตนของแต่ละคนอีโก้มันจะหายไปแต่มองภาพรวมคือเป้าหมายร่วมกันมากกว่า อโศกในมุมใหม่ผมว่าน่าจะเป็นทางนั้น อโศกมีอัตลักษณ์แบบไหน condition พวกนี้มันจะอยู่ในตัวพวกเราทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะการที่จะทำอะไรแต่ละอย่างเรารู้ condition มันก็ไม่แตกแถวละ แต่ก็ทำยังไงว่าเป้าหมายคืออะไรทั้งหมดมวลอโศกจะเป็นก้อนเดียวกันแล้วนำไปสู่มันจะเป็นอีก gen หนึ่ง ที่ผมเชื่อว่า ไม่ อโศกไม่ จะไม่ดับไปพร้อมกับสังขารพ่อท่าน ที่ผมเชื่อว่า ไม่ อโศกไม่ จะไม่ดับไปพร้อมกับสังขารพ่อท่าน
โอเค
ผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะก็คงถามต่อไม่ได้ละแค่นี้ก็แบบ
<laughs>
จบแล้วกับ ทุก ทุกคำถามแล้วก็ทุกการรับฟังทุกการรับรู้แล้วก็ทุกการเรียนรู้ที่จะดำเนินตามคำสอนของพ่อท่าน
อ่า ครับ
นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสาธุครับสาธุครับ